สวัสดีครับผมกิติของดำนะครับเป็นคนเกาะสมุยครับที่รู้ๆก็คือว่าเกาะสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยวครับ แล้วก็ผมเป็นก็เป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ปาร์ตี้บ่อยมากแล้วก็ได้ นอนดึกพักผ่อนน้อยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ติดนอนดึกแต่พอเราไปปาร์ตี้มากลับมานอน มันก็เกิดอาการนอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่ลึกนะครับก็ตื่นเช้ามาก็ต้องมาทำงานแบบ งัวเงีย สมองไม่ค่อยจะสั่งงานนะครับแต่ผมมาเจอตัวนี้ครับ บาซาเม่วันครับ แฟนซื้อมาให้ทาน นะครับ ผมทานไปสามคืนนะครับผมรู้สึกว่าผมดีขึ้นมากเรื่องการนอนนะครับผมนอนหลับลึกขึ้นแล้วก็ถึงนอนน้อย สามสี่ ชั่วโมงหรือห้าชั่วโมง ก็ถือว่าเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพนะครับตื่นมาก็ไม่งัวเงียทำงานได้ปกติสมองสั่งงานดีนะครับผมขอบคุณมากบาซาเม่วันครับ เม็ดเดียวเอาอยู่จริงครับ